แจ้งข้อหาฝรั่งถีบสาวท้องแก่ อ้างเป็นประจำเดือนคุมอารมณ์ไม่ได้เป็นชาวรัสเซียนะ สาวรัสเซียถีบท้องคนท้อง8 เดือน เหตุถูกเตือนได้ถอดรองเท้าเจ้าตัวอ้างเป็นประจำเดือนคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ นี่ไงปัญหาเกิดแล้วไง ที่แม่พูดตลอดเลยว่า ไอ้เศรษฐานายกมันบอกว่าจะเอาเครื่องบินไปรับชาวรัสเซียที่จะเข้ามาอีก1 ล้านคนที่มอสโกเลย เห็นหรือยังเศรษฐา คือเห็นแก่เงินเพราะว่าพวกนี้มาเธอขายดีไง เธอสร้างบ้านเธอสร้างคอนโดขายเธอขายดีแต่ว่าพวกฉันลำบากรวยเจ้าสัวไม่กี่ตระกูลแต่พวกฉันลำบาก เนี่ยเห็นไหมอ่ะ มันเข้ามาข่มเหงคนไทยอ่ะ อีดอกนี่ต้องเนรเทศมันออกไปเนรเทศมันออกไปแล้วห้ามเข้าประเทศไทยตลอดชีวิต คุณเทย่าอาสวะเรืองใจบอกเพื่อนๆที่ยังไม่เคยทานชาไทยของแม่ต้องลองนะคะอร่อยหอมหวานมากแต่ทานแล้วไม่อ้วนค่ะลูกชายทานแล้วติดใจหอบเอากลับไปต่างประเทศที่อังกฤษโอ้ขอบคุณมาก คุณเทย่าอาสวะเรืองใจขอบคุณมากๆที่กรุณาเมตตานะคะช่วยแม่ซื้อแล้วยังกรุณามารีวิวให้ไม่ลืมพระคุณเลยคุณเทย่าขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเลยน่ารักมากเลยขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ คนนี้ซวยเลย สั่งเด้งผู้การเรือหลวงชลบุรีเส้นกระสุนปืนใหญ่ลั่นใส่เรือหลวงคีรีรัตน์ ซวยเลย วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องบิ๊กต่อต่อศักดิ์สุวิมลนะ เป็นไวรัลใน TikTok เพราะมีรายการหนึ่งเข้าไปสัมภาษณ์ คุณนายของต่อศักดิ์ภรรยาต่อศักดิ์สุวิมล คือผู้หญิงคนนี้สวยแล้วก็เก่งมากนะเซ็กซี่มาก เขามี คาเฟ่หรือฟาร์มก็ไม่รู้อยู่ที่เขาใหญ่ คือมูลค่าเป็นพันล้านเลย อยู่ที่เขาใหญ่ ภรรยาของต่อศักดิ์สุวิมล แล้วก็ทนายเดชา ก็ออกมาวิเคราะห์ บอกว่าภายในวันพฤหัสนี้ อาจจะมีการปลดบิ๊กโจ๊ก ถ้าโดนก็ซวยเลยนะ โอกาสที่จะได้เป็นถึงผบ.ตร.ก็ไม่ได้เป็นละ ปิด5แยกลาดพร้าว กรมทางหลวงประกาศปิดยาว1 เดือน เริ่มวันที่22 มีนาคม 67แค่ใส่กางเกงยีนคนไลค์เป็นแสน สองลูกชิวชิวมาดามหมื่นล้านซีริต้าเจนเซ่น นุ่งสั้นรับลมเย็น สามีนางเก่งมากอ่ะ ทำบ้านหลังละพันล้านขายอ่ะ สามีของซีริต้า ทำบ้านหลังละพันล้านขายต่างชาติมาซื้อ เพราะมันจะมีสงครามโลก เพราะว่า วันนี้ อเมริกานาโต้หลายๆประเทศ ส่งอาวุธไปให้ ประเทศที่รบกับ รัสเซีย ก็เลยทำให้ปูติน โกรธมาก และจีนก็ออกมาแถลงแล้วว่า จะสนับสนุนรัสเซีย เกาหลีเหนือก็ออกมาแถลงแล้วว่า จะสนับสนุนรัสเซีย แล้วเกาหลีเหนือก็ยิงปืน ไป200 นัดไปใส่เกาหลีใต้ เกาหลีใต้ก็ ประกาศให้ คนไทยหรือประชาชนที่อยู่แนวชายแดนให้หลบอยู่ในหลุมหลบภัย ให้ระมัดระวังตัว ส่วนที่ ทะเลแดง เฮติก็มีการรบกัน อิหร่าน ก็บุกสหรัฐ เลบานอน อิรัก ซึ่งตอนนี้นอกประเทศ มันรุนแรงมาก แล้วถ้าสมมุติว่า ปูตินคลั่งขึ้นมาบ้าขึ้นมา ยิงนิวเคลียร์ขึ้นมาเสร็จเลยนะ ประชากรจะตายประมาณ 5,000 ล้านคน ทั่วโลกนะ 5,000 ล้านคน ผักหวานวัดท่าการองบอกแม่มาวัดท่าการองเสียดายจังเลยไม่หนูไม่อยู่ อุ้ยแม่ค้าท่าการองอ่ะน่ารักหมดเลยอาหารอร่อยถูกแต่มีผิดหวังอยู่เจ้าเดียวคือเจ้าที่ขายก๋วยเตี๋ยวเรือที่อยู่ในเรือหัวมุมเลยอ่ะ ฉันกินมันเนี่ย13 ชาม มันคิดฉันเนี่ย280ตอนแรกฉันให้แบงค์ร้อยไป3 ใบ ชามละ20เนี่ย มันบอกว่า314 ชาม ค่าน้ำก๋วยเตี๋ยวไม่ได้คิดพ่อมึงตาย จะโกงฉัน20 บาทอะ เราเอาให้ใส่ถุงเพราะเราทำแค่คอนเทนต์เราไม่ได้กินหรอก กินโชว์คำสองคำ เช้านี้เอามากินแดกไม่ได้เลย ไม่มีหมูเลยไม่มีเนื้อสัตว์เลยไม่มีกระเทียมเจียวอะไรเลยคือมันทุเรศมากอะ ฝากไปบอกเจ้าอาวาสหน่อยนะ ว่าต้องเปลี่ยน ไปตักเตือนปรับปรุง ไม่งั้นเนี่ยมันทำให้คนที่อยากจะไปซ้ำมันไม่อยากไป มันทำให้แม่ค้าคนอื่นน่ะเสียหายไปด้วย ยังมีเจ้าหนึ่งขาย ห่อหมกย่างอ่ะอร่อยมาก อร่อยมากเลยอร่อยที่สุดเลยและอีกเจ้าหนึ่งขายไอติมในลูกกะลามะพร้าวอ่ะ40 บาทก็อร่อยมากไอติมกะทิ ลูกมะพร้าวอ่ะ และอีกเจ้าหนึ่งขายยำหอยนางรมกับยำกุ้งอ่ะ อร่อยมากน้ำยำและอีกเจ้าหนึ่งขายข้าวคลุกกะปิ30 บาท คือมันที่เราซื้ออ่ะมันอร่อยหมดเลยไง มันอร่อยหมดอีกเจ้าที่ขายลอดช่องสิงคโปร์ก็อร่อยมาก เจ้าที่ขายปลาตะเพียนต้มเค็มอ่ะ แล้วก็มีมะพร้าวแก้วอ่ะอร่อยมาก คือซื้อมามีแต่ของอร่อยอร่อยอ่ะแต่อีก๋วยเตี๋ยวเรือเจ้าเนี่ยมันทำให้ฉันเสียความรู้สึกจนฉันไม่อยากเหยียบไปตลาดน้ำวัดท่ากาลองอีกเลย ผักหวานเธอต้องไป เข้าพบเจ้าอาวาสแล้วบอกให้เจ้าอาวาสฟัง ต้องไปบอกเจ้าอาวาสให้เปลี่ยน ถ้ามันว่ามันไม่เชื่อเธอคิดดูขนาดฉันเป็นคนดังนะฉันเป็นทนายความมันยังจะโกงฉัน20 บาท มันแบบ14 ชามทั้งหมด300 บาทชามละ20ก็280ไงทอนมา ฉันว่าอย่างนี้เลยเพราะฉันให้แบงค์ร้อยไป3 ใบมันเหี้ยไงจะโกงฉัน20 บาท แล้วฉันเสียงแข็งเลยป่ะ ชามละ20ไม่ใช่เหรอ14 ชามก็280ไงทอนมาจะ20เหี้ยมาก20 บาทยังจะโกงอ่ะ ฉันเสียความรู้สึกมากเลย หนุ่มบิ๊กไบค์ถูกไล่แทง ผลักรถล้มพังเสียหายครึ่งแสน เหตุเพราะเตือนเรื่องเด็กขี้บุหรี่มาโดนรถ วอนตำรวจล่าตัวมาชดใช้ค่าเสียหาย เขาบอกตาก้นแกงแม่แม่กลเอาไม่แกงหรอก ตาก้นเขาก็รักแม่แหละ เขาก็รักเรา เขาก็มองทุกอย่างที่เราอ่ะ มองเป็นแบบเป็นสิ่งที่น่ารักมหัศจรรย์สำหรับเขา ถ้าเขาแกงเขาก็ฆ่าเราก็ได้ จริงไหมอ่ะ เขาก็ฆ่าเราชิงทรัพย์ไปเลย เขารักเราเขามีความสุขที่เขาได้ดูแลเรา เพราะว่าตะก้องอ่ะ แม่เขาอ่ะ ตอนเขา4 ขวบอ่ะแม่ก็ไปมีผัวใหม่ ทิ้งเขากับน้องชาย2 คนเนี่ยอยู่กับพ่อพ่อก็ไปขับแท็กซี่ เพื่อจะหาเงินมาเลี้ยงลูก พ่อตะก้องก็ต้องเอาตะก้องกับน้องชายอ่ะไปฝากน้องสาวซึ่งขายข้าวแกงเลี้ยง แล้วพ่อก็ไปขับรถหาเงินมา จ้างคนเลี้ยงไง2 คนแล้วก็ส่งเรียนหนังสือ จนโต เพราะนั้นเนี่ย เขาอะไม่มีแม่ตั้งแต่เด็กๆ เขาก็เหมือนกับว่า ดูแลเราเหมือนดูแลผู้ใหญ่คนหนึ่งเหมือนดูแลแม่คนหนึ่ง เวลาเราหลับเพราะว่าเราเหนื่อยเรานอนไม่หลับคนแก่65เนี่ยกลางคืนจะนอนไม่หลับ แล้วเสาร์อาทิตย์แม่ต้องตื่นตั้งแต่ตี 5วันนัดช่างแต่งหน้ามาแต่ง6 โมงแต่งเสร็จ8 โมง ก็ตากล้องมารับแล้วก็ออกไปทำคอนเทนต์ กว่าจะกลับมาถึงบ้านบางทีก็5 ทุ่มบางทีก็3 ทุ่มแต่2 วันที่ผ่านมาเนี่ยกลับมาเร็ว6 โมงเย็น ก็มาทำงานบ้านต่อแล้วตากล้องทำแม่ก็มาไลฟ์สดทำคอนเทนต์บิงซู ทีนี้ เมื่อเราไม่ได้นอนคนอายุเยอะเส้นเลือดสมองมันจะแตก พออดนอนความดันมันจะขึ้นสูง แล้วเส้นเลือดสมองมันจะแตก วันนี้หลวงพี่แบงค์วัดประสบผลเจริญบอกว่ามีพระ ที่วัดประสบผลเจริญเป็นมะเร็ง ตับพุงใหญ่แบบคนท้อง9 เดือนเลย2 คน อยู่ในระยะสุดท้ายที่ต้องตาย เพราะว่าโรงพยาบาลเขาไม่ฉีดคีโมอะไรให้แล้วเพราะว่าระยะสุดท้ายแล้ว ก็เลยมาขอยาจากแม่เราเป็นคลินิกแพทย์แผนไทย แม่ก็ให้ยารักษามะเร็งไป12 ขวด ถ้าหลวงพี่แบงค์ดูอยู่ก็ช่วยถ่ายคลิป พระ ที่ได้รับยา ส่งมาให้โยมแม่หน่อย โยมแม่จะได้เอามาให้ลูกเพจดู ให้ไป12 ขวด ขวดหนึ่งที่แม่ขายอยู่แน่ขวดละ300นะ ให้หลวงพี่แบงค์ไป12 ขวดได้ 3,600 นะ ให้พระไปกินแก้โรคมะเร็ง แล้วก็ได้ให้แชมพูสระผมกับหลวงพี่แบงค์ไป3 ขวดเพราะว่าแชมพูเนี่ย เป็นของ ธนบุรีการแพทย์คลินิกธนบุรีการแพทย์ วันนั้นที่แม่ไปฉีดโบท็อกซ์แล้วเขาให้แม่มา ก็หลวงพี่แบงค์ช่วยรีวิวหน่อย คุณแม่จะได้เอาคลิปส่งให้หมอเขา เพราะว่าเขาทวงมาบอกว่าให้แม่รีวิวให้หน่อย แล้วก็มีอาหารทดแทนซึ่งเป็นโกโก้ คุณหมอทนบริการแพทย์เขาก็ให้มา กินแทนอาหารน่ะเป็นโกโก้กิน1 เดือน ก็ถวายให้หลวงพี่แบงค์วัดประสบผลเจริญ ปทุมธานี ซึ่งหลวงพี่แบงค์ตอนนี้ก็สอบได้เป็น มหาปริญญา เทียบเท่าปริญญาโทแหละ สอบได้แล้วนะคะ ถ้าหลวงพี่แบงค์ดูอยู่ก็ส่งให้โยมแม่ด้วย ก็ถวายให้หลวงพี่แบงค์ไปที่วัดไปดูแลพระ ที่ป่วยเป็นมะเร็ง ตับ โรงพยาบาลไม่รับรักษาแล้วเพราะระยะสุดท้ายยังไงก็ต้องเสียชีวิตแล้ว ดิวโด บอกแม่คะใช้กล้องอะไร iPhone 15 เครื่องนี้เป็นแบบ1 เทราไบต์ 60,000 กว่าบาท ซื้อ1 เทราไบต์ 60,000 กว่าบาท โยเกิร์ต แก้ปัญหาอย่างมีสติ ภรรยาของพี่เกเขาหย่ากันไง ที่บอกว่าจะขอมีโลกใบที่สองอ่ะ อีนี่เราเกลียดมันมากเลย ฉันเกลียดมันมากอีนี่ มันมาแย่งอินฟลูเอนเซอร์ไทย เกลียดมันมากเลย ไปเอามันเข้ามาทำไมก็ไม่รู้อีกามินเนี่ย มาแย่งคนไทยทำมาหากินฉันเกลียดมันมาก ประทับใจ พูดไทยขอลายเซ็น บอกว่าผมชื่อสุกัญญา คุณลุงชาวเกาหลีใต้ พูดภาษาไทยเพื่อขอลายเซ็นนักเตะ เขาบอกว่าเนี่ย เขากำลังย้อมผมให้เพื่อนอยู่
เดี๋ยวเราจะว่าเนี่ยผมหงอกแล้วนะผมหงอกเต็มหัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับชวนกันย้อมผม